醉到时光荏苒。
ท่านหญิง ท่าน ทำไมถึงหน้าแดงล่ะ
เออ คงเป็นเพราะ ลมพัดแรงไปมั้ง
อ๋อ
มาอยู่ใกล้ข้าขนาดนี้ทำไมอ่ะ
ข้า ไม่มีที่ให้ถอยอีกแล้ว
นึกไม่ถึงว่าท่านจะอยู่ได้ถึงตอนนี้
อ๋อ โชคดีที่ไม่ได้เจอกับท่านหญิงก็เลยรอดมาถึงตอนนี้
แล้วตอนนี้เจอข้าแล้วจะโชคดีหรือโชคร้ายดีล่ะ
ข้
รอบเล่นงานเหรอ
าจะเล่นงานหัวๆได้ยังไง
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ทำไมการต่อสู้ถึงไม่คืบหน้าเลยล่ะ
นี่โหหยิน ไม่ใช่ว่าหัวทนไม่ได้ที่ท่านปัวแพ้หรอกนะ
เจอกับปันหัว เฉิงอันปัวคงถูกคัดออกแน่เลย
เพื่อศักดิ์ศรีของต้าเยี่ยข้าเชื่อว่าเฉิงอันปัวต้องชนะ
ข้ากลับคิดว่าพวกเขากำลังนั่งพลอดรักและจูจีกันมากกว่า จะสนใจการแข่งขันทำไม พี่หญิง อย่าไปฟังนางเลยค่ะตอนนี้องค์ชายอาเคอร์ฉีชื่นชอบปันหัวเกรงว่าต้องแต่งงานในไม่ช้านี่แหละ
หรือว่าท่านพี่ข้าจะหลงไหลในความหล่อจนถอนตัวไม่ขึ้น
ท่าน เรียกข้าว่ายังไงนะ
หัว ข้าขอเรียกท่านเช่นนี้ จะได้ไหม
ก็ต้อง เรียกได้สิ แต่จู่ๆท่านปัวเรียกข้าแบบนี้เลยไม่คุ้นสักเท่าไหร่ อะไรกันเนี่ย จู่ๆก็มากุมมือข้าแถมเรียกหัวหัว เฮ้ย การแข่งขันยังไม่จบท่านปัวข้าว่าเราแยกกันตรงนี้ดีกว่า
หัว อย่าว่าข้าหยาบคาย
เฮ้ยข้าไม่ยอมรับกำลังเคลิ้ม
อย่าโกรธข้าเลยนะข้าทำทุกอย่างเพื่อต้าเยี่ย
เฮ้ย
หัวหัว
เฮ้ย อาคาฉี ท่านแพ้แล้ว
เฮ้ย หัวหัว
ท่านปัวตอนนี้ข้าไม่โกรธแล้ว
ท่านหญิงเราชนะแล้ว ข้าแพ้ให้กับผู้หญิงของข้าได้อยู่แล้ว